ขอเชิญศิษยาสานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนทั่วไปร่วมพิธีทำบุญอุทิศถวายในวันคล้ายวันมรณภาพปีที่ 43 ของพระครูวิชัยสาธุกิจหลวงพ่อย้อยวิจารโนและอดีตเจ้าอาวาสวัดทรงเสวยทุกรูปณวัดทรงเสวยตำบลหนองน้อยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท กำหนดงานในวันพุธที่ 6 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 ตรงกับวันแรม 9 ค่ำเดือน 12 มหรสพสมโภชชมฟรีตลอดงาน กำหนดการเวลา 9:39 น.พิธีบวงสรวงอดีตเจ้าอาวาสวัดทรงเสวยเวลา 10:30 น.พิธีสวดพระพุทธมนต์และถวายเพลพระเวลา 19:30 น.พิธีสวดพระอภิธรรมถวายอดีตเจ้าอาวาสวัดทรงเสวย งานในภาคกลางคืน
เฮ้ยฮัทเชอร์มาแล้วมาแล้วมาแล้วจ้า
ผมสุดยอดมาตรฐานลิเกไทยลิเกพระเอกหมาทองคำคณะสอนรามน้ำเพชร
อยาก จะถามเจ้าขวัญ ทำไมไม่ฟัน ยืนเฝ้า ดูท่านเมตตา อารี
ยิ่งมีน้อยอยู่
เหมือนหวังดี ต่อเรา
ประธานจัดงานฝ่ายสงฆ์พระครูปลัดสุวัฒนะพรหมวิหารคุณรองเจ้าคณะอำเภอสรรบุรีเจ้าอาวาสวัดทรงเสวยไวยาวัจกรคณะกรรมการวัดและศิษยานุศิษย์หลวงพ่อย้อยวิจารโนทุกท่านร่วมกันจัดงาน อย่าลืมและอย่าพลาดในวันพุธที่ 6 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 ขอเชิญศิษยาสานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนทั่วไปร่วมพิธีทำบุญอุทิศถวายในวันคล้ายวันมรณภาพปีที่ 43 ของพระครูวิชัยสาธุกิจหลวงพ่อย้อยวิจารโนและอดีตเจ้าอาวาสวัดทรงเสวยทุกรูปณวัดทรงเสวยตำบลหนองน้อยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท
วัดทรงเสวยหนองแค่แผ่คุณความดี สืบสายวิชาบารมี เมตตาเด่นดีร่ำรวย กราบหลวงปู่ย้อยชัยนาทตามรอยแห่งบุญ บนบานสมชุน คำคูณงานเงินสดสวย กราบอาจารย์ออม เหนียวโน้มขอพรท่านช่วย น้ำมนต์แห่งความร่ำรวย ดลช่วยรวยเป็นเศรษฐี